จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องทำการบริหารอาณาจักรมดเพื่อทำสงครามและปกป้องบ้านเมือง อีกทั้งยังต้องคอยจัดการศัตรูที่มาลุกลาน มันจะโหดจะเจ๋งแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคทุกคนวันนี้พี่เพิ่มก็มีเกมมาแนะนำนะครับนั่นคือเกม The Ants Underground Kingdom นั่นเอง เป็นเกมมือถือแนวกลยุทธ์ที่มาในรูปแบบจำลองโลกของมดเป็นเกมแรกของโลกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ครบรอบ 2 ปีพอดีนะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 50 ล้านครั้งทั่วโลก และยังได้รับรางวัล The Best Game Charger ใน Google Play ปี 2021 อีกด้วย วิธีเล่นเกมนี้ก็ไม่ยากครับผมทุกคนนะทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมาสอนเราก่อนนะครับ หน้าที่หลักๆของเราในเกมนี้เลยก็คือ เราจะได้สวมบทบาทเป็นสุดยอดผู้ปกครองนะครับ ที่เราต้องดูแลจัดการรวบรวมทรัพยากร แล้วก็เลี้ยงนางพญามดเนี่ยให้โตขึ้นนะครับ อีกทั้งยังต้องฝึกมดพิเศษ ขยายรังอาณาจักรสร้างพันธมิตรป้องกันศัตรูและสร้างฝูงกองกำลังมดของเราเดียให้แข็งแกร่งครับผม มาครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในอาณาจักรรังมดนะครับ น้องๆดูตัวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นมดนางพญานะครับ ก็จะมีมดตัวเล็กๆนะครับผมคอยแบบว่าดูแลนางพญาอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเพิ่มว่าเราจะทำการสำรวจรังมดกันหน่อยครับผมทุกคนนะว่าอาณาจักรที่เพิ่มสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ หลักๆก็จะเป็นสิ่งนี้เลยครับผมทุกคนนะก็คือเราจะต้องมีสถานที่ฟักมดงานนะครับ เพราะว่าภายในรังมดของเราเนี่ยเราต้องใช้มดงานในการแบบว่าสำรวจรังแล้วก็ทำรังขึ้นมาใหม่นะครับ นี่น้องๆดูมดงานครับผมทุกคนนะมันมาทำการขนแบบว่าอาหารนะไปให้นางพญาเว้ยดูดิครับ ตัวนิดเดียวนะ แต่สามารถยกเนื้อก้อนเบ้อเร่อได้เลย นี่ครับผมแล้วเราก็จะทำการตามติดชีวิตมดนะครับเอาไปส่งให้นางพญาไปเร็วเดี๋ยวนางพญาหิว นอกจากอาหารแล้วเนี่ยก็ต้องมีแหล่งน้ำครับผมทุกคนนะพี่เบิร์ดก็ได้ทำการขุดบ่อน้ำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็มีมดมาเอาน้ำไปกินแล้วเป็นไงโอ้โหเอาไปเป็นก้อนงี้เลยเหรอวะเฮ้ยเจ๋งจ้าด ส่วนต่อมาที่เราต้องสร้างเนี่ยก็คือการเลี้ยงเพี้ยครับผมทุกคนนะเพราะว่าเพี้ยเนี่ยมันจะสามารถผลิตน้ำหวานให้มดเราได้นะครับ ส่วนต่อมาที่เราต้องใช้เนี่ยก็จะเป็นเชื้อราธรรมชาติครับผมทุกคนนะการที่เราต้องหาเชื้อราธรรมชาติเนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นในการอัปเกรดครับผม
Okay.
และนี่ครับผมน้องๆดูในรังมดของเราเนี่ยก็จะมีมดยามด้วยนะครับหน้าที่ของมดยามมันก็แน่นอนครับทุกคนก็คือต้องทำการป้องกันศัตรูที่มาลุกลานรังของเราเดี๋ยวให้ออกไปนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าที่ที่หล่อเท่สุดๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกองใบไม้นะทุกคนนะมดของเราก็จะทำการเก็บเอาไปทำเป็นรังนะนี่เดี๋ยวเราจะโชว์การแบบว่าขุดรังให้ดูนะครับเราก็ทำการกด2ทีไปเลย เพียงเท่านี้แล้วก็มีรังที่ใหญ่ขึ้นได้แล้วนะครับผมนะ และการขุดสำรวจภายในรังของเราเนี่ยอาจจะเจอสถานที่ใหม่ๆก็ได้นะครับผม และจุดเด่นของเกมนี้เลยเนี่ยน้องอาจจะคิดว่ามันมีแค่ภายในรังมดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เอาทุกคนนะเราสามารถแบบว่าไปท่องโลกกว้างได้นะเดี๋ยวไปทำการพาน้องไปออกนอกรังกันเลยไป let's go นี่ครับทุกคนระบบนิเวศภายในนอกรังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามจัดเลยนะครับดูเกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นๆเนี่ยได้ทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนี้รังพี่เพิ่มเวล6เองอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำการเอามดเนี่ยมาหาอาหารนอกรังกันบ้างครับผมนะเราจะทำการล่าสัตว์กันครับทุกคนมดเนี่ยมันก็ล่าสัตว์ได้นะครับเราจะทำการกินแมลงเต่าทองเลยดิโจมตีไปเลยครับผมเรียกมดทหารเวล3มาเลยมาครับปุ๊บคลิกไปเลย นี่รอเลยครับนี่ น้องๆดู มดทหารกำลังเดินมากินแมลงเต่าทองนะครับอาหารในรังมันไม่พอไง เรียบร้อยครับผมทุกคน แล้วดูเหมือนว่าเราจะได้เป็นทรัพยากรน้ำหวานมานะครับ หลังจากที่เราต่อสู้กับแมลงเต่าทองไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยพี่เพิ่งรู้สึกว่ามดของเราเนี่ยยังไม่เก่งเลยครับผมทุกคนนะเราจะมาทำการฟักมดใหม่ๆขึ้นมานะครับ นี่เลยครับทุกคนเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีระบบกาชาฟักไข่มดขึ้นมาครับผมนะเราก็จะได้มดพันธุ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเพิ่มจะลองฟักให้ดู ไปเอาทุกคนตัวแรกได้อะไรเอ่ยว้าย ได้มดหัวเขียวครับผมทุกคนหูยภาพสมจริงมากเลย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามดแต่ละชนิดเนี่ยความสามารถมันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นมดหัวเขียวที่พี่ได้เนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นจอมขุดครับผมทุกคนนะถ้าเราใช้มดหัวเขียวไปทำรังเนี่ยน่าจะแบบว่าสร้างได้ไวเลยเนี่ย ต่อไปเรามาฟักมดขั้นสูงดีกว่าครับทุกคนนี่เลยจะได้มดอะไร ปุ๊บ ว้าวได้มดไดโนเสาร์ครับผม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์การสู้รบฉบับมดเนี่ยเรายังสามารถได้ข้อมูลความรู้มดจริงๆด้วยนะครับนี่น้องดูเป็นไงมีข้อมูลบอกทั้งหมดนะผมว่ามดตัวนี้เนี่ยประวัติความเป็นมาเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยว่าละเอียดมาก อ่ะต่อไปลองฟักเป็นมดธรรมดาทุกคนนะพี่เพิ่มอยากได้มดทหารอะไรเงี้ยเอ้าได้สปอร์กลายพันธุ์มาแทน การฟักไข่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มดนะครับ จัดต่อเอาทุกคนตัวต่อไปขอเป็นมดทหารด้วยเถิดวู้ได้เป็นมดเล็กครับ ขออีกสักตัวหนึ่งโอ้ยสปอร์กลายพันธุ์ไปอีกตัวหนึ่งครับผมทุกคนได้สปอร์กลายพันธุ์อีกแล้ว หลังจากที่เราได้ทำการฟักมดมาแล้วเนี่ยน้องๆดูพี่เบิร์จะทำการจัดขบวนทหารมดนะครับ น้องๆว่าตัวไหนตึงสุดที่จะสามารถแบบว่าปกป้องรังของเราได้อะไรเงี้ยนี่แล้วทุกคนนะเป็นมดสีบานเย็นนะครับอู้ยดูความสามารถเนี่ยก็คือโจมตีระยะประชิดนะ พี่เอามดตัวนี้แหละที่จะเหมาะเป็นทหารเก่งกล้าปกป้องรังของเรานะครับเราก็ทำการอัพเลเวลมันเลยนะนี่น้องๆดูการอัพเลเวลเนี่ยก็จะใช้น้ำหวานนะครับเราก็ทำการอัพไปเลยหูยกลายเป็นเลเวล7ครับผมทุกคนนะ แล้วก็มี skill ให้อัพนะผมแล้วก็ทำการอัพไปเลยนี่ อัพเกรดไปเลยน้องอู้ตึงจัด อ่ะลำดับถัดไปเดี๋ยวเรามาทำการขยายรังเราดีกว่าทุกคนนะตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ารังมดของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปอะครับขุดไปเลยน้อง เดี๋ยวพี่จะสร้างแบบว่าฐานเก็บมดพิเศษนะครับเป็นการพักฟื้น แล้วก็ขยายรังไปเอาทุกคนนะ เกลทุกคนพี่เพิ่มว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการอัปเกรดรังมดแล้วทุกคนนะเพราะว่ารังมดของเราเนี่ยรู้สึกว่าขนาดมันจะเล็กเกินไปนะครับเรามาทำการอัปเกรดที่นางพญากันเลยฟึบกดอัปเกรดครับผมแต่การอัปเกรดนางพญาเนี่ยเราจะต้องทำให้เชื้อราธรรมชาติเนี่ยอัพเลเวลก่อนนะครับเราก็ทำการไปดูซิมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะ รู้สึกว่าเราจะต้องอัพให้เป็นเลเวล7นะครับเรากดอัปเกรดไปเลยนี่ครับผมทุกคน การอัปเกรดรังเนี่ยสามารถเร่ง speed มันได้นะครับถ้าน้องคนไหนไม่อยากรอเนี่ยมันมี item ให้อยู่นะก็เลยบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนี่เลย อัพเป็นเลเวล5แล้วทุกคนอัพต่อไป เดี๋ยวพี่จะใช้เพชรอัพแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว
Okay.
ต่อไปเราก็มาอัพพื้นที่ให้อาหารครับทุกคนให้กลายเป็นเลเวล7นะครับอัพไปเลยน้องโอเคเรียบร้อย ต่อไปก็สามารถอัปเกรดนางพญาได้แล้วครับผมนะใช้ประมาณ244เพชร แล้วก็ทรัพยากรตามที่เห็นครับผมนะ Let's go อัพแล้วบอกทุกคนนี่อัพเป็นเลเวล7นะครับน้องๆดู เมื่ออาณาจักรขยายใหญ่ขึ้นมดนางพญาจะต้องเลือกนิสัยนี่คือสิ่งสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด น้องๆว่าการที่เราจะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยมันต้องเลือกอะไรหรอพี่เพิ่มก็จะเลือกเป็นผู้โจมตีเลยกันครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มจะพาไปตีรังคนอื่นนะครับเพื่อความเฟี้ยว เรากดใช่ไปเลย แป๊บโอ้โหเป็นไงตอนนี้นางพญาของเราเปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับผมทุกคนก็จะบอกเลยว่าดูดุดันจ้าด ไหนๆเราก็ทำการอัปเกรดรังของเรามาแล้วเนี่ยต่อไปเพื่อจะทำการลองต่อสู้ดูครับผมทุกคนนะว่า damage ของเราเดี๋ยวมันจะตึงขึ้นหรือเปล่า โจมตีหอยทากข้างรังไปแล้วทุกคนไป let's go เดินทับ นี่เลยครับผม มาอะไรน้องไว้ มดพี่อย่างเยอะครับผมนะดูทำการยิงมาเลยเพื่อนคือหอยทากตาย <laughs> หอยทากตายอย่างง่ายดายไหนลองไปตีคนอื่นดูดิว่ารังของเราเนี่ยจะเจ๋งพอเปล่าทำการลุกลาไปเลยครับผมนะไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับทำการใส่เดี่ยวไปก่อนเลยละกัน มาแล้วทุกคน ตอนนี้เพิ่มใช้เป็นมดยิงนะครับดูซิว่าคนนี้จะสู้เราได้หรือเปล่า มาดิครับมาดิครับน้องๆดูจากสายตาเนี่ยมดพี่มีประมาณ20ตัวนะครับโจมตีเอาไงเอาไงจะสู้พี่หรือเปล่า เอาเป็นไงทุกคนชนะครับผม เราได้ทรัพยากรได้น้ำหวานกลับไปเพียบเลยครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบพันธมิตรเข้ามาด้วยนะครับเราสามารถหาเพื่อนเนี่ยมาช่วยคอยปกป้องเรานะหรือว่าเราจะทำการช่วยกันสร้างรังให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลย อันไหนเก่งอันไหนตึงก็ทำการกดสมัครไปเลยครับผมนี่ผมสมัครเลยรับผมด้วยนะพี่เรามาดูต่อที่การซื้อไอเทมต่างๆภายในเกมเราทุกคนให้เรากดไปที่กระเป๋านะครับรูปถั่วตรงนี้เลยเราก็จะพบว่าในกระเป๋าของเราเนี่ยมีไอเทมอะไรกันบ้างนะครับก็เลือกดูได้ตามดีเลยและถ้าน้องรู้สึกว่าไอเทมของน้องเนี่ยมันน้อยเกินไปก็ทำการไปที่ร้านค้าเลยครับผมนี่ ก็บอกเลยว่ามีทุกอย่างที่เราต้องการครับผมนะไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบนะครับไอเทมการทำสงครามมี buff ไว้คอยปกป้องฐานของเราสำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มเนี่ยก็ต้องมาซื้อตรงนี้ได้เลย ต่อไปพี่เพิ่มคิดว่าภายนอกอาณาจักรของเราเนี่ยมันยังดูไม่สวยเอาทุกคนนะเราก็ทำการซื้อได้นะครับกดไปที่สร้างได้เลยนี่แล้วก็เลือกที่ภูมิทัศน์ครับผม เราก็จะสามารถตกแต่งรังของเราเนี่ยให้สวยงามขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่เพิ่มจะเอาดอกไม้เนี่ยมาวางใกล้ราชินีนะราชินีจะได้แบบว่าสดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา นี่เลยครับผม หลังจากที่เราทำการตกแต่งภายในรังมดสวยงามแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการแต่งอาณาจักรด้านนอกด้วยครับทุกคนนะให้เราไปที่ skin ตรงนี้นะครับนี่แหละ น้องๆก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าน้องๆจะเอา skin ลายแบบไหนดี ดูลายที่หนึ่งครับผมทุกคนเป็นลายกอริลลานะครับเจโดรังมดอย่างเท่นะ พี่เพิ่มจะเอาเป็นเปลือกหอยแล้วกัน เผื่อแบบว่าศัตรูมาเห็นแล้วไม่กล้ามายุ่งกับเรานะครับเปลือกหอยมันแข็งอะไรเงี้ย เรากดเปิดใช้งานไปเลยครับผมนี่เลย เรียบร้อยใช่ไปเลยจ้าว้าวปลดล็อกได้ครับผม ไหนลองออกไปดูซิว่ารังมดนอกอาณาจักรของเราเนี่ยมันหล่อมันเท่หรือยังนะครับเราก็ทำการจิ้มไปที่บริเวณตรงนี้เลยเป็นการออกสู่โลกภายนอกนะครับ นี่ครับผมทุกคนเป็นไงรังของพี่เพิ่มเนี่ยหล่อเท่อยู่คนเดียวเลยเนี่ย ด้านข้างของเราเนี่ยก็จะเป็นพันธมิตรของเรานะครับรู้สึกว่าเขากำลังเดินทางไปรบที่ไหนกันก็ไม่รู้นะ เราจะลองไปช่วยเขาหน่อยไหมไปตีที่ไหนวะโอ้โหเดินไกลเลย ไปตีจิ้งจกเขาทุกคน เคทุกคนสำหรับใครที่สนใจจะเล่นเกม The Ants Underground Kingdom เนี่ยพี่เพิ่มก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และตอนนี้ก็มีกิจกรรมฉลองครบรอบ2ปีนะก็สามารถดาวน์โหลดเกมเพื่อลุ้นรับรางวัลและโบนัสพิเศษต่างๆมากมายเลยและวันนี้พี่เพิ่มก็มีโค้ดพิเศษมาแจกนะครับนั่นก็คือ
Okay.
The Ant 2 Year ระยะการใช้โค้ดก็มีตั้งแต่วันที่ 10 มีนาจนถึงวันที่ 1 เมษายนจำกัดเพียง 10,000 โค้ดเท่านั้นนะครับ รีบไปโหลดกันเลย